ณ ช่วงเวลาอันสำคัญยิ่งในพิธีเปิดงานนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เคทิส Group Innovation and Creativity Challenge สองพันยี่สิบสี่ อันสืบเนื่องจากนโยบายท่านผู้บริหารที่เห็นถึงความสำคัญของนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ที่สามารถนำไปสู่การสร้างและพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีต่างๆจนสามารถนำผลงานไปเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์หรือสิ่งของเหลือทิ้งให้เกิดศักยภาพเชิงพาณิชย์ รวมทั้งลดการใช้พลังงาน
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
และยังสามารถนำองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ไปเผยแพร่
จ้ะ มีอะไรไหมคะ ว่า
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งในกลุ่มบริษัทเคทิสและหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องอีกด้วย ในโอกาสนี้
อืม
มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา
มันใช้หมดแล้วว่าจ้ะเอาไปทำอะไรเอ่ย
และวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยนครสวรรค์
คือหนูอะค่ะจัดบูธที่เป็นแสดงผลิตภัณฑ์ด้านล่างอะค่ะ
ในฐานะสถาบันการศึกษาในเครือ
อืม
แล้วเออหนูขอยืมผังของอาจารย์ที่มันสูงๆอะแล้ว
เคทิสกรุ๊ป ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในโครงการ
จ้ะ
มันมันโล้นข้างบนนะคะ
ที่ยิ่งใหญ่ และทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน
ก็เลยจะขอยืมไปติดอะ ถ้าเกิดอาจารย์แสดงเสร็จหนูขอยืมต่อ
อีกทั้งต่อเนื่องไปสู่อนาคต
เอาได้ได้
ได้ไหม ได้
ด้วยการ
ได้
นะคะ
แสดงที่มีความหมาย
จ้ะที่มันมีอยู่อันหนึ่งได้
ค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเขาน้องแสดงเสร็จแล้วรบกวนเอามาให้ทีม
ล้ำค่ายิ่ง ในชุด
งานเอาของหนูได้ไหมคะ
Innovation and Creativity
ได้เลยโอเคจ้ะ
สร้างคุณค่าร่วมพัฒนาเคทิสกรุ๊ป อำนวยการแสดงโดยท่านอาจารย์ดรดารัตน์ สิริวิริยกุล ยุพาประจักษ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา อำนวยการฝึกซ้อมโดยแพทย์หญิงปราณีสิริวิริยกุล รองอธิการบดีฝ่ายการเงินการคลังมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ฝึกซ้อมโดยอาจารย์ภาสกรรักกลับ ผู้อำนวยการศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา แสดงโดยนักศึกษาศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และนักศึกษาจากชมรมการแสดงวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยนครสวรรค์ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณ บัดนี้
น้อยน้อย น้อย เปิดไฟให้เบรกข้างบนให้หน่อยได้ไหม จ้ะ
เอ๊ นวัตกรรมคืออะไรเหรอครับ
นวัตกรรมหรือ อินโนเวชั่น ก็คือความคิด การปฏิบัติ หรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ ๆ ที่ยังไม่เคยมีใช้มาก่อน หรือเป็นการพัฒนาดัดแปลงมาจากของเดิมที่มีอยู่แล้ว ให้ทันสมัยและใช้ได้ผลดียิ่งขึ้น และเมื่อนำนวัตกรรมมาใช้ จะช่วยให้การทำงานนั้นได้ผลดี มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงกว่าเดิมอีกด้วย
แล้วความคิดสร้างสรรค์ล่ะ คืออะไรเหรอครับ
ความคิดสร้างสรรค์ หรือ ครีเอทีวิตี้ คือความสามารถในการคิดริเริ่มสิ่งแปลกใหม่ คิดอย่างกว้างไกล คิดได้หลายทิศทาง มีความคิดที่หลุดออกจากกรอบเดิมๆ และมองเห็นความเชื่อมโยงกันของสิ่งต่างๆ รอบตัว และมีผลทำให้สามารถแก้ปัญหายุ่งยากที่พบเจอในชีวิตประจำวันให้หมดไปได้อีกด้วยนะคะ
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go!
มาคิดค้นสร้างสรรค์ Innovation ล้ำไกล Create สร้างสรรค์ท้าทาย แก้ปัญหาได้เป็นตับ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  Innovation นั้นคือนวัตกรรมวิถีช่วยแก้ปัญหา คิดใหม่ทำใหม่พัฒนาก่อเกิดคุณค่าประสิทธิผล เชิญชวนพวกเราทุกคน เชิญชวน create ทุกคนทำแล้วเพิ่มลดคุณค่าเป็นตับ ตับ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  ว้าว มาช่วยกันคิดค้นนวัตกรรมกันดีกว่า Innovation สร้างสรรค์ Creativity สร้างสรรค์ Create ความคิดสร้างสรรค์เติมพลังงานไอเดียคนได้ ขยันกระตือรือร้นฉลาดคิดค้นความรู้ใหม่ๆ สร้างสรรค์ลดขั้นตอนได้ สร้างสรรค์ลดขั้นตอนได้ สร้างสรรค์ช่วยให้เหลือใช้เป็นตับ ตับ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 มาทำวิจัยกันไหม Innovation ก้าวไกล ความคิดสร้างสรรค์มากมาย แก้ปัญหาได้เป็นตับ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  ตับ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  Innovation and Creativity ช่วยให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นได้นะจ๊ะ เคทีวิจัยพัฒนาส่งเสริมคุณค่าชาวเคทีให้ เก่งรู้เก่งคิดเก่งทำช่วยตอบช่วยย้ำนวัตกรรมใหม่ ช่วยแก้ปัญหางานได้ ลดงานลดขั้นตอนได้เคทีร่วมใจร่วมจอยร่วมจัดนวัตกรรมให้มีประโยชน์คิดให้ตอบโจทย์ความคิดสร้างสรรค์เคทีร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นผลักดันชื่อเสียงเกรียงไกรเราชาวเคทีร่วมใจช่วยกันทำให้เคทีพัฒนา Innovation กันไหม Creative หน่อยไหม อาจมีนั้นใช้เป็นตับ